วันนี้เราจะมาพูดถึงกับประเทศรัสเซีย แต่เราไม่ได้มาพูดถึงอดีตสหภาพโซเวียต หรือรัฐขุนศึกรัสเซียแต่อย่างใด แต่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรัสเซียที่เกิดจากการที่รัฐขุนศึกรัฐหนึ่งรวมชาติแล้ว โดยประเทศนั้นก็มีชื่อว่า Holy Russia Empire หรือจักรวรรดิรัสเซียอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ก่อนที่จะไปเข้าคลิปผมจะบอกอะไรทุกคนก่อน คลิปนี้มีการสปอยเกี่ยวกับเนื้อหาของ Mod The New Order และข้อมูลต่อไปนี้ไม่ได้ถูกต้อง 100% เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ Holy Russia Empire หรือชื่อในภาษาไทย จักรวรรดิรัสเซียอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นประเทศที่ก่อตั้งขึ้นประมาณปี 1971 ตั้งอยู่พื้นที่อดีตของรัฐขุนศึกรัสเซีย เมืองหลวงตั้งอยู่ที่ซึกดิสกา และเปลี่ยนเป็นเวียตตาในเวลาต่อมา ผู้นำคือเซอร์เกย์ ทาบูริสกี้ และประเทศนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่เปรียบดั่งนรกบนดินเลยก็ว่าได้ แม้ว่าชื่อของประเทศจะดูศักดิ์สิทธิ์ แต่ในความเป็นจริงแล้ว วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนนั้น สวนทางกับชื่อเป็นอย่างมาก โดยเซอร์เกย์ ทาบูริสกี้นั้นเชื่อว่า เจ้าชายอเล็กเซย์ พระราชโอรสของพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองนั้นยังไม่ตาย ทำให้เขานั้นตัดสินใจให้รัสเซียนั้นเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ โดยการที่จะทำให้รัสเซียศักดิ์สิทธิ์นั้น ต้องกำจัดคนชั่วทิ้ง หากใครก็ตามที่ต่อต้าน หรือทำผิดแม้แต่นิดเดียว ก็จะถูกสังหาร โดยให้เหตุผลว่ามันทำให้รัสเซียแปดเปื้อน ความเป็นอยู่ของประชาชนก็ค่อนข้างที่จะแย่ เนื่องจากทุกคนจะเข้าไปทำงานที่ค่ายแรงงาน ซึ่งเรียกได้ว่าทำงานแบบไม่หยุดพัก และเหล่าชนกลุ่มน้อยที่อยู่ใน Holy Russia Empire ก็จะถูกกวาดล้าง การที่จะได้ Holy Russia Empire ได้นั้น เราจะต้องเล่นตัวของ Komi Republic โดยให้ตัวของเซอร์เกย์ ทาบูริสกี้มาเป็นผู้นำของโคมิ และการที่ทาบูริสกี้จะมาเป็นผู้นำได้นั้นก็มีวิธีดังนี้เลย 1 คือการรัฐประหาร แม้ว่าทาบูริสกี้จะเริ่มต้นจากการที่มีคนนิยมน้อยมากในการเมืองของโคมิ แต่เขาก็สามารถสร้างอิทธิพลของเขาได้จนกว่าเขาจะเข้าควบคุม หากผู้เล่นพยายามที่จะได้มาซึ่งทาบูริสกี้ผ่านการรัฐประหารกลุ่ม Stormtumovik หรือ Stormtrooper เขาจะเริ่มต้นการเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แห่งความหวาดกลัวในโคมิ มีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ 3 ข้อดังนี้ 1. ไม่ฆ่าผู้นำของหลายฝ่ายเพื่อประโยชน์ของสาธารณรัฐ 2. ป้องกันการตายโดยไม่จำเป็น และช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บหากคุณสามารถช่วยชีวิตได้ และ 3. อย่าเข้าไปยุ่งกับชีวิตพลเรือน กฎเหล่านี้ถูกละเลยทันทีเมื่อทาบูริสกี้สั่งกำจัดฝ่ายค้านทางการเมืองทั้งหมด ไม่มีความตายใดที่มีราคาแพงเกินไปสำหรับจักรวรรดิที่แท้จริง แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตอนที่เขาแพ้ด้วย ซึ่งผมขอไม่พูดแล้วกัน 2. การเลือกตั้ง เมื่อ Personality เข้าควบคุมโคมิแล้ว จะมีการจัดการเลือกตั้งเพื่อตัดสินว่าหัวหน้าฝ่ายใดของ Personality จะเข้าควบคุมประเทศ ในระหว่างนี้ ผู้เล่นสามารถเพิ่มความนิยมแก่กลุ่มกษัตริย์นิยมของเซอร์เกย์ ทาบูริสกี้ได้ โดยหวังว่าพรรคกษัตริย์จะได้รับชัยชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ เมื่อสภาแห่งชาติลงคะแนนเสียงและประกาศผู้ชนะ ทาบูริสกี้เขาจะชนะหรือไม่ เขาจะทำอย่างไรหากเขาแพ้ และชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาบนแท่นและประกาศว่า ทาบูริสกี้เป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง ทั้งห้องตกใจและไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น บางคนตะโกนอย่างไม่เข้าใจเกี่ยวกับคะแนนเสียง บางคนเลือกค้นหาคนทรยศที่เลือกโหวตให้ทาบูริสกี้ บางคนเริ่มวิ่งตรงไปที่ประตูทางออกทันที บางคนพยายามเร่งคนของทาบูริสกี้ แต่ถูกตำรวจหยุดไว้ ท่ามกลางสิ่งนี้ รอยยิ้มของทาบูริสกี้ได้แผ่กระจายไปทั่วใบหน้าของเขา ในตอนแรก เขาถูกจัดว่าเป็น Clerical Fascism จนกระทั่งเปิดเผยสิ่งที่แท้จริงของเขา ในฐานะลัทธิจักรวรรดินิยม หรือ Imperial Cult หลังจากรวมรัสเซียตะวันตกเข้าด้วยกัน ผ่านเหตุการณ์ที่เรียกว่า อีบอนดาน ทาบูริสกี้ไม่สามารถรวมประเทศใดๆอย่างสันติได้ นอกจากนี้ หากเขาไม่สามารถพิชิตประเทศที่เหลือได้ เพื่อเผชิญหน้ากับเขาในระดับภูมิภาคได้เร็วพอ เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะล้มเหลว เนื่องจากกองกำลังของเขาถูกโจมตีด้วยดีบัฟ Silent Legend การรวมรัสเซียของทาบูริสกี้เป็นผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับประเทศ ยิ่งกว่าแบล็กลีกหรือไฮเปอร์โบเรีย เนื่องจากมันจะทำลายประเทศชาติโดยสิ้นเชิง ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ ธีมการรวมชาติที่เล่นเมื่อจักรวรรดิรัสเซียอันศักดิ์สิทธิ์ได้รับชัยชนะ ซึ่งแตกต่างจากอาเรนบราเธอร์ฮูด ไฮเปอร์โบเรีย ออม หรือแม้แต่อามู Verify Your Clock ถือว่ามีความเหมาะสมอย่างมาก เนื่องจากมีคีย์เปียโนที่ไม่ลงรอยกัน เสียงแหลมๆ และความหลอน Holy Russian Empire จะมีตัวเลือกพิเศษในการรุกรานคาซัคสถานก่อน หรือในขณะที่รุกรานไซบีเรีย สิ่งนี้จะให้ทรัพยากรและกำลังคนพิเศษเพื่อสนับสนุนกองทัพของเขา หากรวมพื้นที่ไซบีเรียได้ในภายหลัง เขาก็สามารถยึดครองดินแดนคาซัคสถานได้เช่นกัน หลังการเสียชีวิตของทาโบริสกี้ คนร่วมงานของเขาจะรู้สึกตกใจกับการที่แม่ของเขาเป็นชาวยิว
Темная ночь,
พวกเขาจะปกปิดข่าวการเสีย
только пули свистят по степи,
ชีวิตและทำการเผาร่างของเขา
только ветер гудит в проводах,
ในท้ายที่สุด รัฐบาลใหม่ภายใต้ผู้สืบทอดที่ประกาศตัวเองอย่างวิกเตอร์
тускло звезды мерцают.
ลาริโอนอฟ จะเข้ามาดูแล Holy Russian Empire แทน
В темную ночь
แต่ลาริโอนอฟก็ไม่สามารถรักษาประเทศนี้ให้กลายเป็นหนึ่งได้
ты, любимая, знаю, не спишь,
จากนั้น Holy Russian Empire ก็จะล่มสลาย
и у детской кроватки тайком
และเกิดยุครัฐขุนศึกครั้งที่สอง
ты слезу утираешь.
ในบรรดารัฐขุนศึกเหล่านี้จะมี 3 คนเป็น Esoteric Nazism
Как я люблю
Regency of Holy Russian Empire
глубину твоих ласковых глаз,
ที่นำโดยแอนเดรีย ดิกกี้ผู้หลงตัวเอง
как я хочу
Uran Purification Zone
к ним прижаться теперь губами.
ที่นำโดยอดีตสมาชิก Sturmovik ที่ต้องการสานต่อภารกิจในการชำระล้าง
Темная ночь
และปฏิเสธมรดกของทาโบริสกี้
разделяет любимая нас,
และ Holy Russian Empire ได้กลายเป็นดินแดนอนาธิปไตยที่ปกครองโดยลาริโอนอฟอย่างหลวม
и тревожная черная тень пролегла между нами.
ๆ มีเศษซากของ Holy Russian Empire อีกสองแห่งที่นำโดยนิโคไลเทนเบิร์ก
Верю в тебя,
และอีวาน เมลคิต
дорогую подругу мою.